อืม ใช่ครับ เป็นเรื่องที่สะท้อน ธรรมชาติของมนุษย์ อำนาจแล้วก็ปัญญาได้ลึกซึ้งมากครับ บทเรียนจากเรื่องนี้ก็ยังให้ข้อคิดที่ทันสมัยอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่ายุคไหนๆ
เอาล่ะครับ มาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่า เรื่องมันเริ่มจาก วงสนทนาของพระภิกษุ ท่านก็คุยกันเรื่องพระเทวทัตว่าแบบแม้จะเห็นพระสิริ เห็นคุณธรรมของพระพุทธเจ้าชัดๆ แท้ๆ แต่ก็ไม่เกิดความเลื่อมใสเลย กลับยิ่งริษยาหนักเข้าไปอีก โดยเฉพาะเวลาได้ยินคนอื่นสรรเสริญพระพุทธองค์ ใช่ค่ะ พอพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนี้เข้า พระองค์ก็เลยทรงนำเรื่องในอดีตชาติมาเล่าให้ฟัง ในอดีตชาตินั้นนะคะ พระโพธิสัตว์ท่านเกิดเป็นพญาช้างเผือกมงคลค่ะ ลักษณะนี่คืองามพร้อมเลย แล้วก็ได้เป็นช้างต้น เป็นช้างคู่บารมีของพระเจ้ามคธ ผู้ครองกรุงราชคฤห์
ครับ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง มีงานมโหสพใหญ่ในเมือง พระราชาก็ทรงช้างเผือกนี้แหละครับ ประดับประดาซะสวยงามเลย แล้วก็แห่ไปรอบพระนคร ประชาชนพอเห็นเข้าก็ โอ้โห ตื่นตาตื่นใจ พากันชื่นชมความสง่างามของพญาช้าง
งามมาก เหมาะจะเป็นช้างคู่บารมีของพระเจ้าจักรพรรดิ
แต่ ตรงนี้แหละครับที่มันน่าคิด เสียงชมเชยช้างเนี่ยกลับทำให้พระราชา เกิดริษยาขึ้นมาซะงั้น ริษยาช้างตัวเอง
นั่นสิคะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปได้ คืออรรถกถาอธิบายว่ามันเป็นผลมาจากความเขลาหรือทุมเมทะที่อยู่ในชื่อชาดกนั่นแหละค่ะ พอปัญญามันน้อย แต่ยึดมั่นในตัวตนสูง พอได้ยินคนชมของตัวเอง คือช้างมากกว่าตัวเองเนี่ย ความริษยาแบบไร้เหตุผลมันก็เข้าครอบงำเลย บดบังการเห็นคุณค่าตามจริงไปหมด จนถึงขั้นคิดจะ กำจัดช้างทิ้ง
คิดจะฆ่าช้างเลยเหรอครับ ร้ายแรงมาก
ค่ะ พระราชาดำริในใจเลยว่าจะต้องฆ่าช้างให้ได้
แล้วพระองค์ก็วางแผน ไปถามนายควานช้างก่อนว่าฝึกช้างดีแค่ไหน ควานก็ยืนยันว่าฝึกมาอย่างดีเยี่ยมเลย
พอได้ฟังแบบนั้น พระราชาก็สั่งให้นำช้างขึ้นไปบนยอดเขาเวปุละทันที
พอไปถึงยอดเขาก็สั่งให้นายควานบังคับช้างยืนริมหน้าผาเลยนะครับ เริ่มจากยืนสามขา
ค่ะ ช้างก็ทำได้
สั่งยืนสองขาหน้า
ก็ทำได้อีก
สองขาหลังก็ยังไหว สุดท้ายนี่ให้ยืนขาเดียวพญาช้างโพธิสัตว์ก็ยังทรงตัวอยู่ได้ น่าทึ่งจริงๆ
ใช่ค่ะ น่าทึ่งมาก แต่ความน่าทึ่งนี่แหละ ที่ยิ่งทำให้พระราชาซึ่ง มืดบอดด้วยความริษยาอยู่แล้วเนี่ย ขาดสติไปเลย สั่งในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ออกมา คือบอกว่าจงยืนอยู่ในอากาศเดี๋ยวนี้
โอ้โห
สั่งให้ยืนในอากาศ
ค่ะ ตรงจุดนี้เองนายควานช้างก็ตระหนักชัดเลยว่านี่คือเจตนาร้ายที่มาจากความเขลาของพระราชาแน่ๆ เขาเลยตัดสินใจกระซิบบอกพญาช้างเขาว่า พระราชานี้ไม่คู่ควรกับท่านผู้มีบุญญาธิการเลย ถ้าท่านมีฤทธิ์จริง จงเหาะพาข้าพเจ้าหนีไปเมืองพาราณสีเถอะ
แล้วพญาช้างโพธิสัตว์ก็ สำแดงบุญญฤทธิ์จริง ๆ ครับเหาะขึ้นไปยืนสง่างามกลางอากาศเลย
สุดยอดมากค่ะ นายควานเห็นดังนั้นก็หันไปทูลพระเจ้ามาคัดด้วยคำพูดที่แบบคมคายมากนะครับ บอกว่าช้างนี้เป็นของสูง มีบุญญฤทธิ์ไม่คู่ควรกับคนบุญน้อยปัญญาทรามอย่างพระองค์หรอก
อืม
การที่คนเขลาได้ของดีไปเนี่ยย่อมไม่เห็นค่า มีแต่จะทำลายให้พินาศเหมือนที่พระองค์กำลังพยายามทำอยู่นี่แหละ ใช่ค่ะ ซึ่งตรงกับแก่นเรื่องพอดีเลย และณจุดนั้นเอง นายควานก็ได้กล่าวคาถาสำคัญ ซึ่งเป็นหัวใจของทุมเมธชาดกนี้เลยนะคะ คาถาว่า ยัสสัมลัทธานทุมเมโท อันนัตถังจรติ อัตโนจะปเรสันจะหิงสายะปฏิปัชชติ
ครับ แปลว่าอะไรนะครับคาถานี้
แปลได้ว่า ผู้มีปัญญาสาม ได้ยศแล้วย่อมประพฤติสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แก่ตน ย่อมปฏิบัติเพื่อเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นค่ะ อรรถกถาก็ขยายความไว้ชัดเจนเลยว่า คนเขลาเนี่ยพอได้ยศได้ตำแหน่ง ก็จะเมาในอำนาจ ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี การกระทำต่างๆ ก็จะนำความเดือดร้อนมาให้ทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วย
อ๋อ ครับ ชัดเจนเลยอันตรายจริง ๆ อำนาจในมือคนที่ขาดปัญญาเนี่ย
จริงๆ ค่ะ
แล้วจากนั้นช้างกับนายควานก็เหาะไปพาราณสีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เหาะไปลงที่พระลานหลวง พระเจ้ากรุงพาราณสี ซึ่งท่านทรงมีปัญญามาก พอทอดพระเนตรเห็นก็เสด็จออกมาต้อนรับด้วยความยินดีเลย พอทรงทราบเรื่องราวทั้งหมด ก็ทรงชื่นชมในคุณธรรมของทั้งช้างและนายควาน
ครับ แล้วก็ทรงแต่งตั้งช้างเป็นมงคลหัตถี ปูนบำเหน็จให้นายควานอย่างสมเกียรติ
ค่ะทำให้พระบรมเดชานุภาพของพระเจ้าพาราณสีแผ่ไปทั่วชมพูทวีปเลยนะคะ
เป็นภาพที่ตรงกันข้ามกับพระเจ้ามคธอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ผลของปัญญากับความเขียวลาวเนี่ยต่างกันจริง
ใช่ค่ะ ในตอนท้ายพระพุทธเจ้าก็ทรงสรุปเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันให้ฟัง ทรงตรัสว่าพระเจ้ามคธผู้ริษยาในครั้งนั้น ก็คือพระเทวทัตในชาตินี้นี่เอง
ๆอ่าครับ
ส่วนพญาช้างโพธิสัตว์ก็คือพระองค์เอง นายควานช้างผู้ภักดีก็คือพระอานนท์
ครับผม
และพระเจ้าพาราณสีผู้ทรงปัญญาก็คือพระสารีบุตรค่ะ
เป็นการตอกย้ำบทเรียนเรื่องโทษของความริษยา แล้วก็ภัยของความเขียวลาเมื่อได้อำนาจ ซึ่งก็คือที่มาของชื่อทุมเมธชาดกนี้เอง
ถูกต้องค่ะ
สรุปแล้วสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือ ความริษยา ความโง่เขลาเนี่ย โดยเฉพาะเมื่อมีอำนาจ มีตำแหน่งเข้ามาเกี่ยวข้อง มันอันตรายมากจริง ๆ นะครับ สามารถนำไปสู่การทำลายได้เลย ทั้งตัวเองทั้งคนอื่น
อืม
ซึ่งมันต่างจากปัญญา การรู้คุณค่า การยินดีในความดีของคนอื่น อันนั้นจะนำความเจริญมาให้
ใช่เลยค่ะ ชาดกเรื่องนี้อาจจะเป็นเหมือนกระจก ให้เราลองกลับมามองตัวเองดูนะคะ ว่าในชีวิตเราเนี่ย เราจะฝึกฝนปัญญาของเรายังไง เพื่อจะรับมือกับสถานะ โอกาสหรืออิทธิพลต่างๆ ที่อาจจะเข้ามาหาเราอย่างมีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วเราจะป้องกันใจเรายังไง ไม่ให้ตกไปในหลุมพรางของความริษยา เหมือนอย่างพระเจ้ามาคตได้ โดยเฉพาะเวลาที่เราเห็นคนอื่นเขาสำเร็จ หรือได้ยินคำชมที่คนอื่นได้รับนะคะ น่าคิดนะคะ